ติ น้ำมันปาล์มธรรมชาติก็คือการเอาผลปาล์มที่สุกเต็มที่มีน้ำมันแล้วเนี่ยมามาสกัดเองด้วยวิธีการง่ายๆนี่ผลปาล์มที่สุกแล้วเนี่ยเราต้องเอามาให้ความร้อนอาจจะโดยวิธีการต้มวิธีการนึ่งวิธีการการทอดหรืออบด้วยเตาชนิดใดชนิดหนึ่งเพื่อเพื่อให้ให้ความร้อนให้เอนไซม์หยุดทำงานแล้วก็ต้นให้น้ำมันแตกตัวได้ดีแล้วก็เอามาโขลกด้วยครก เพื่อที่จะให้เปลือกมันยุ่ยเพราะเราจะเอาน้ำมันที่เราจะเอาน้ำมันที่เปลือกนอกของผลปาล์มเมื่อเราโขลกจนยุ่ย แล้วเอามาเข้าเครื่องบีบง่ายๆด้วยด้วยการใช้แรงคนในการบีบนะฮะน้ำมันที่ได้เนี่ยจะเป็นจะเป็นจะเรียกว่าน้ำมันปาล์มธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีมาตรฐานอุตสาหกรรมกำหนด ว่าน้ำมันปาล์มที่ได้จากการสกัดด้วยวิธีธรรมชาติเพื่อการบริโภค โดยให้ใช้วิธีการธรรมชาติแต่น้ำมันปาล์มดิบที่ได้มาจากโรงงานเนี่ย มีมาตรฐานมีมอกกำหนดด้วยเหมือนกันแล้วก็มีการกำหนดโดยอย.ด้วยเหมือนกันว่าน้ำมันปาล์มจากโรงงานเนี่ยห้ามนำมาใช้ในการบริโภคเป็นเป็นน้ำมันปาล์มเพื่อการอุตสาหกรรมจะต้องไปผ่านกรรมวิธีแต่ถ้าเป็นน้ำมันปาล์มธรรมชาติที่สกัดเองเนี่ยอย.ระบุเลยว่าสามารถใช้เพื่อการบริโภคได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ส่วนมาตรฐานอุตสาหกรรมนั้นนะก็มีมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ว่าชาวสวนปาล์มแล้วก็ชาวไทยทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เราคุ้นเคยกับการที่จะไปซื้อน้ำมันจากในห้างมารับประทานเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีใครที่คุ้นเคยกับการที่จะเอาผลปาล์มมาสกัดเป็นน้ำมันปาล์มธรรมชาติเพื่อรับประทานเองในบ้านนะแล้วน้ำมันปาล์มชนิดนี้ไม่ไม่ใช่น้ำมันปาล์มสำหรับการทอดอาหารนะเป็นน้ำมันที่ใช้เพื่อการปรุงอาหารหรือเพื่อการประกอบอาหารรับประทานในสีแดงในส่วนที่เห็นที่อยู่ในน้ำมันเนี่ยฮะเป็นส่วนของวิตามิน เอ ตัวพวกแคโรทีนซึ่งเป็นสารประกอบวิตามิน เอ ซึ่งมีอยู่มากในในน้ำมันปาล์ม แต่น้ำมันที่ผ่านการฟอกสีเป็นน้ำมันทอดอาหารนี้อันนี้ ตัววิตามินเนี่ยถูกฟอกไปจนหมดแล้วไม่มีวิตามินหลงเหลืออยู่แล้ว
วิตามินอีโดนซับไปหมดแล้ว
ทั้ง A ทั้ง E A เนี่ย ไปกับการฟอกแต่ E เนี่ยมักจะไปกับความร้อนตอนการกลั่น แต่ตัว ตัวน้ำมันปาล์มธรรมชาติเนี่ยเราเราไม่ได้ผ่านความร้อนสูงเพราะฉะนั้นตัววิตามินนี่ยังอยู่จนยังอยู่ครบนะครับงั้นถ้าเราบริโภคหรือนำน้ำมันปาล์มชนิดนี้มาประกอบอาหารเนี่ยเราจะได้รับประทานวิตามินไปพร้อมๆกันด้วย ในต่างประเทศเนี่ยมีมีการเริ่มนำมารับประทานเป็นอาหารบำรุงสุขภาพจัดอยู่ในอาหารประเภทอาหารชีวจิตครับ
อืม กินให้ดูดิ ไอ้ไอ้ไข่ข้างล่างอะฮะไอ้ไข่ข้างล่างคือ
เอ่อน้ำมันปาล์มเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนส่วนใสๆที่เห็นข้างบนเนี่ยเขาเรียกเป็นน้ำมันส่วนน้ำมันโอเลอีนนะฮะก็คือที่นำไปแล้วไปได้เป็นน้ำมันทอดอาหารส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นไขปาล์มถ้าไปฟอกก็จะได้ไขปาล์มสีขาวแล้วก็มีการใช้ไขปาล์มตัวนี้ใช้ไปทำเอ่ออย่างปัจจุบันก็คือนำไปผลิตไบโอดีเซลนำไปใช้ในการทำสบู่ทำเนยหรือว่ามีการเอาไปทำครีมเทียมนะครับหรือพวกลิปสติกอย่างนั้นนะครับ
ครับ อุตสาหกรรมไอ้ oleochemical ใช่ไหมฮะ
ครับ ก็เอ่อตัวนี้ยังเป็นอาหารเป็นหลัก
ครับ
ยังเป็นน้ำมันน้ำมันจากเปลือกนอกในส่วนใหญ่ไปเป็นอาหารทั้งนั้นเลย
อาหาร อืม
นะฮะส่วนไข่นี่อาจจะมีบ้างอย่างเช่นเอาไปทำจาระบีที่อยู่ในกลุ่มของ food grade
ครับ
แต่ถ้าเป็นน้ำมันจากเมล็ดใน ตัวนี้เป็นน้ำมันจากเมล็ดในปาล์มนะครับเอ่ออันนี้เอาไปใช้หลักๆก็คืออยู่ในของกลุ่มอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอล
ครับ
หรือกลุ่มของยานะฮะแล้วก็มีบางบริษัทก็นำไปทำครีมเทียมนะฮะ ก็คุณสมบัติเทียบเท่ากับน้ำมันมะพร้าวครับ
อย่างนี้พวกที่เขาหีบน้ำตัวนั้นก็ถูกทำลายไปแล้วดิครับ
เอ่อ การทอดถ้าไม่ทอดที่ความร้อนสูงหลักของการทอดคือเราต้องการให้ความร้อนเนี่ยช่วยช่วยระงับการทำงานช่วยหยุดการทำงานของเอนไซม์แล้วก็มีการอธิบายนะครับว่า ในเนื้อผลปาล์มเนี่ยมันเปรียบเสมือนถุงน้ำมันเล็กๆหลายๆถุงถ้ามีความร้อนเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ถุงเหล่านั้นแตกทำให้สกัดได้น้ำมันแต่ว่า โดยหลักข้อหนึ่งก็คือว่าในเนื้อของพืชของเปลือกปาล์มเนี่ยมันจะมีทั้งน้ำทั้งน้ำมันทั้งแป้งทั้งโปรตีนสิ่งเหล่านี้ถ้าเราบีบออกมารวมกันเนี่ยมันคือตัวอีมัลชันหรือครีมเป็นเนื้อเดียวกันที่แยกออกยากกรองแยกไม่ออกแต่ถ้าเราลดความชื้นมันลงไปให้เหลือแต่เปอร์เซ็นต์น้ำมันมากเมื่อเราบีบออกมาเนี่ยมันจะได้เนื้อน้ำมันออกมาได้มันจะแยกง่ายกว่า
เซวอลมันแข็ง
เหมือนเราบีบมะพร้าวสดกะทิสดเนี่ยอ่ามันจะออกมาเป็นกะทิแต่ถ้าเราบีบมะพร้าวแห้งมันจะได้เป็นน้ำมันอันนี้ก็เหมือนกันเราต้องลดความชื้นแล้วก็ใช้ความร้อนเนื่องจากว่าไขปาล์มส่วนนี้ต้องการอุณหภูมิสูงให้ละลายออกมาเราก็ต้องมีการให้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ องศา ซึ่งถือว่าเป็นความร้อนที่ยังไม่ทำลายคุณค่าทางอาหาร
อ๋อ ก็ใช้พลังงานไม่เยอะไม่เยอะมากบีบยัง
ครับ แต่ถ้าใช้การกลั่นเนี่ยการกลั่นใช้อุณหภูมิถึงสองร้อยห้าสิบองศา